วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการกันแดดกันนะครับของเต็นท์คิวชัวคือต้องบอกก่อนว่าผมโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ กางเต็นท์แต่ไม่ชอบกาง tarp นะครับ คือ หนึ่งเลยคือ มันไปเกะกะคนอื่นเขาอะเวลากาง tarp แล้ว มันกินที่คนอื่น คือเอาแค่เต็นท์ก็พอละอีกสองก็คือเต็นท์มันสวยอยู่แล้วแล้วเราเอา tarp ไปกางทับมัน จะซื้อเต็นท์สวยๆมาทำอะไร จริงไหม อ่ะมาดูการกันแดด ตัวนี้แดดนะครับแดดมาแรงเลยก็จะดูเข้ามานี่เลย กันแดดกันฝนไอ้ยี่ห้อนี้มันทนได้อยู่แล้วครับ แล้วมาดูด้านใน ครับ ร่มสบายเลยนะสำหรับด้านใน ร่มเลยครับ อันนี้ผมทำมุ้งเพิ่มขึ้นมานะครับ เลยนอนได้สบายเลย ด้านในนั่งเล่นทำกับข้าวทำอะไรในนี้ได้เลยนะที่กว้างมากดูความกว้าง ครับ หรือระยะ กลางตัวนี้โผล่ไปข้างหน้าเป็น shelter ก็ได้นะครับแล้วไปนั่งเล่นข้างหน้าก็ได้นะ โอเค